คำเตือน ในคลิปนี้อาจมีภาพและเสียงที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมอายุน้อยกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม นะจ๊ะนะจ๊ะ
อ่ะมาแล้วนะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมนายทีที่ซี่กันอีกแล้วนะครับมาเปิดกล่องกันอีกแล้วนะครับ อยู่กันในรายการ TEEZY's Game Channel นะครับ ก็วันนี้นี่ก็มาแลกกล่องกันนะครับเป็น stage ที่4นะครับสำหรับ อีเวนต์นะครับที่ผมจะเอา ไอ้วอร์ดวิกตอริอัสนะครับ ให้ดู ก็ อย่างที่แจ้งไปนะครับก็ตอนนี้ skin ใหม่ก็มานะครับก็ทำไมหน้าเป็นอย่างเงี้ย เอ้ยทำไมมัน อยู่ด้านล่างแล้วเหรอมันไม่ได้อยู่ด้านบนแล้วเหรอแล้วด้านบนหายไปไหน นี่เพิ่งเปลี่ยนวันนี้เลยวะเนี่ยวันนี้เป็นวันที่31ตุลานะครับก็เป็นวันที่ คูเทเกอร์นะครับแข่งกับ SKT นะครับ นี่ไอวอร์ดนี่แหละนะ แชมเปี้ยนชิพบอร์ด เฮ้แต่ SKT Ward ผมมีแล้วแต่ทำไมผมสุ่มแก๊สแล้วได้วะ เนี่ยผมสุ่มแก๊สแล้วได้ซ้ำวะ ก็ไอวอร์ดนี้นะครับที่ แลก4 stage นะครับก็ผมแลกไป3 stage แล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนวอร์ดกลับ ก็ มาแลกกับคุณ SLM Copy นะครับ วันนี้ก็ถามเขาแล้วนะว่าดูแข่งเอ้ยไม่ใช่ดูแข่งเขา จะเข้าทอกไหมเขาบอกว่าดูแข่งอยู่ไม่เป็นไรโอเคก็ไม่เป็นไรนะครับก็ skin ใหม่ก็มานะครับ Demon Y Cosmic River คาสดินสปิริไฟแบนนะครับ จัดไป2กล่องนะครับ ต้องถามไปพิธี ได้อะไรเป็นพิเศษ ถามเป็นพิธี เขียนไงวะ แต่ไม่ได้หรอก ครับต้องขอขอบคุณ คุณ SLM Copy อีกครั้งนะครับสำหรับ อะไรนะ คัดโทษเกมนะครับ ที่ส่งให้ผมตอนนั้นนะครับ นี่ ทำไมไม่อยู่หลังทวิตเฟสปะ <laughs> ไม่เด่นเลยจริงๆน่าจะตัดฉากเข้ามาตรงนี้ เนาะ ก็ตอนนี้ผมก็มีโอกาสได้ skin ใหม่นะครับ จะเป็น Shadow Fire Kin Deck หรือจะไอพวกนี้อะไรก็ได้นะ คือผมไม่ได้ซื้อตอนลดอ่ะมัน300 RP ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ มันลดมานิดเดียวนะ Spirit Fire Band ก็ลด <laughs> เรื่องความดวงซวยของผมนี่ต้องบอกเลยว่าสุดๆนะครับ ตอนนี้กล่องไม่ได้คูณเปอร์เซ็นต์อะไรนะเพราะว่าไม่มีการแย่งบาลอน ไม่มีการแย่งบาลอนหรือ pentakill เกิดขึ้นนะครับ ก็คือ จะมีแค่ การแข่งรอบแรกนะครับ stage แรกอ่ะนะครับ คูณ3ป่ะ โอ้โหจังหวะนั้นก็จะหนักกันไปแล้วก็มี stage ที่2ป่ะที่คูณ2 stage ที่3กับ stage ที่4ยังไม่มีคูณให้เลย ตอนนี้ก็แข่งไป เป็นแข่งรอบสุดท้ายนะตอนนี้ SKT กับคูไทเกอร์ก็ SKT ไปนำไป2แล้ว แต่ว่าคูไทเกอร์เกมนี้นี่ก็ นำอยู่อ่ะก็ไม่รู้จะชนะไหมอะไรยังไง เชอริฟเคทลิน เดี๋ยวเราค่อยดูเดี๋ยวผมส่งกลับไปก่อน mystery skin 300บวก This is Spartan 300บวก มาโรเดอร์วอลวิก230นะครับ ผมไปดู Sheriff ก่อน เคสลินก็ เหลือ skin เดียวมั้งที่ผมไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ซาฟารีดิ Sheriff นับ Sheriff ก็ แปลว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ นายอำเภอนะครับนายอำเภอ ก็เป็น skin นายอำเภอ นายอำเภอแต่เป็นผู้หญิง นะเดี๋ยวผมเรียงราคาก่อน150มั้งเนี่ย คิดว่าน่าจะ150อ่ะ นั่นแหละ150ส่วนมารูเดอร์วอลวิกก็230อ่ะผมจำได้เพราะว่ามันเป็นเซตอันนี้แหละวาเดนกับมอร์เดอร์ นะครับ230 มันดูดเลือดอะฟาร์มโคตรสบาย โอ้แต่ผมชอบไฮยีน่ามากกว่า อ่ะกล่องที่2ต่อนะครับ ก็ยังถ้าถามผมว่าอยากได้ skin อะไรนะครับ ต้องแอนนี่อยู่แล้วแอนนี่มา หมาป่าเอาไปแล้วนะครับแอนนี่จะออกก็เปล่า รอดูครับก็ ก็ไปเรื่อยๆอ่ะก็เป็น หนึ่ง skin ที่ ไม่ใช่หนึ่งแต่ตอนนี้ผมก็หวังหลายๆ skin นะ skin ใหม่ๆมันก็สวยแต่ว่า Legendary ผมก็ขาดอยู่ skin เดียวนะ ก็ หวังสูงที่สุดไหมมันก็ไม่ถึงกับขนาดนั้นนะครับ ก็จริงๆก็อยากได้พวก Demon Wild หรือว่า Cosmic River นะครับ อู้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย นี่ เทเลอร์สวิฟเทเลอร์สวิฟมาแล้ว เป็น skin คอแซควินนะครับ หน้าเหมือนเทเลอร์สวิฟนะครับ อ่ะ300นะ230อีกอะ น้องเงี้ยงอยากเล่นด้วยนะ <laughs> ผมนี่เล่นอารามบ่อย <laughs> แต่ก็ไม่ได้เล่นทุกวันหรอก TPA Mundo 230 แน่นอน จำราคาได้ดี ต้อง search ว่ามูโด นี่230สวยอยู่ขว้างกะลุงกะลุง เสียงขว้าง แจ่มดี ก็ครบตามเงื่อนไขแล้วนะก็ สำหรับการแลกใน stage ที่4นะผมก็แลกมาครบ4 stage แล้วนะครับก็ อย่างน้อยก็เป็นหลักฐานอย่างหนึ่งอะว่า ผมได้ส่งกิฟต์ตามจำนวนวันที่เขา กำหนดนะครับ ก็ถึงแม้ว่า จะไม่มีอะไรยืนยันในคลิปผมก็เถอะว่าผมส่งวันไหนแต่ว่ายังไงเขาก็เช็คประวัติย้อนหลังได้อยู่แล้วนะครับ นะ ก็อย่างว่ามัน <laughs> ไม่มีวันที่ขึ้นให้ในคลิปอ่ะ แต่ว่ายังไงเขาก็เช็คประวัติได้อยู่แล้วแหละนะครับ ลืมดูคอแซควิน ก็อยากได้อยู่เป็นหนึ่ง skin หนึ่งใน skin ที่อยากได้นะครับ skin เทเลอร์สวิฟนะครับ แต่ว่ากว่าผมจะได้วอร์ดฟรีเนี่ยผมเคยถามเขาแล้วเขาบอกว่า หลังจากจบกิจกรรม7วันมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะหรือว่า10วันหรือ14วันนี่แหละ นะก็ถ้าเลย14วันแล้วยังไม่ได้เดี๋ยวผมก็จะยื่นเรื่องเองแหละแต่กว่าคลิปนี้จะลงก็คง เลยไปเป็นเดือนนะเพราะว่า หลังก่อนหน้านี้นะผม ไม่ค่อยจะว่างนะครับ อารามไหมเดี๋ยวผมจะเล่น ถามก่อน ก็สวยอ่ะถึงแม้จะไม่ได้เปลี่ยนอะไรก็เถอะนะแต่โมเดลมันสวยนะครับ ส่วนโบสเกลควินนี่เมื่อก่อนก็อยากได้นะแต่ว่าได้มาก็ไม่ค่อยจะเท่าไหร่ นะผมว่าคอแซควินสวยกว่านะ น้องเทเลอร์สวิฟ <laughs> โอ้ศิลปินในดวงใจนะครับ ฟังไม่รู้เรื่องหรอกแต่กูชอบ <laughs> ปากแดงๆจะไว้ใจได้กาโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โทษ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  <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่นะ <laughs> คนละคน อ่ะโอเคนะครับก็ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปเล่นอารามแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่อ้าวเยี่ยเงี้ยงออกเงี้ยงไปไหน โอ้โหกำลังจะเล่นเชียว นะ โอเคครับก็ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับก็ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับถ้ามีการแลกอีกนะครับก็ อย่างที่ผมเคยบอกไว้นะผมกะจะแลก10กล่องรวดแต่ไม่รู้โควต้าพอปะนับก่อนดิ4บวก5เป็น9บวกอีก5เป็น14บวกอีก4เป็น18 18บวก2เป็น20โอ้ยพอดีเลยนะครับมี20 skin แลก10กล่องรวดก็ได้อยู่ นะครับ โอเคครับเดี๋ยวขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะไปแล้วครับสวัสดีครับ